คลิปนี้จะพาทุกคนมาเที่ยววัดเกตุมวดีนะคะ จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วอยู่สมุทรสาครนะคะ เดี๋ยวพาไหว้พระวัดเกตุ ไหว้พระด้วยกันนะคะ
จะกราบขอพรนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางต่อนะคะ แล้วก็จะได้มีโอกาสทำบุญนะคะ ทำบุญ ต่างๆทางวัดนะคะ จะเป็น ผ้าป่าก็ดีนะคะ จะเป็นค่าน้ำค่าไฟก็ดีก็ได้ร่วมบุญ แล้วก็ได้ปิดทองด้วย ปิดทององค์พระนะคะ ทางวัดกำลังจัดสร้าง พระนอนนะคะ พระนอนนี่จะอยู่ติดติดถนนเลย องค์ใหญ่ๆเลยนะคะ องค์ใหญ่มากนะคะ
เครื่องรางของขลังอยู่ ไปเราไปเจดีย์กันไป
อันนี้เป็นวัตถุมงคลเหรอ
นี่จะเป็นองค์ปฐมเจดีย์นะคะ นี่จะเป็นอุโบสถแต่ว่ากำลังปรับปรุงเราไม่ได้เข้าไปนะคะ ก็มาถึงองค์เจดีย์เราก็จะเห็น ตรงที่สองให้ดูนี่เป็นชั้นที่สองนะคะ เป็นเจดีย์ครอบเจดีย์นะคะเจดีย์ครอบเจดีย์
เจดีย์ครอบเจดีย์เลยจ้า
ตามที่ตามองเห็นจะเป็น
เดี๋ยวพามากราบเจดีย์นะจ๊ะ
สามชั้นนะคะ ชั้นที่สอง ส่วนนี้จะเป็นชั้นที่หนึ่งเป็นองค์ข้างในนะคะ เราก็จะเข้ามากราบไหว้ขอพรตรงนี้นะคะ ข้างในร่มรื่นนะคะ เย็นสบายนะคะ ร่มรื่นเย็นสบาย ตามพุทธประวัติของอวัดเกตุงนี้นะคะ ที่เข้าไปอ่านนะคะ เมื่อก่อน พระเจดีย์เป็น โบราณสถานที่ หักพัง แล้วท่านได้บูรณะสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ สมัยก่อนเรียกว่าพุทธเจดีย์กลางทุ่งนะคะ พุทธเจดีย์กลางทุ่งนะคะ ก็บูรณะใหม่ ก็ได้ทำองค์เจดีย์ครอบเจดีย์เป็น ตามที่ตาเรามองเห็นว่าเป็นสามชั้นนะคะ ก็จะมีครูบาอาจารย์นะคะ ด้วยเวลาจำกัดเราจะเวียนแค่หนึ่งรอบนะคะ ใครมีโอกาสก็แวะไปเที่ยวนะคะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ